สวัสดีครับวันนี้เรามารีวิวสัตว์กันนะครับนี่ตัวแรกก็เป็นเจ้าทีเร็ก นะครับไทแรนโนซอรัสนะครับไดโนเสาร์สายพันธุ์กินเนื้อนี่เปิดสวิตช์ตรงนี้ใส่ถ่านตรงนี้นะครับ
อร่อยจะสั่ง
ใส่ถ่านตรงนี้นี่จะเดินได้เห็นไหม น่ารักไหม
ลุงสิง อันนี้คือเมืองของตัวนี้
แล้วก็มียักษ์ครอบนำสองตัว
มาวิ่ง
คืออะไรกับเอาหมวย นี่มันเล่นไอ้บ้านของหนูเอา
ได้ตัวต่อไป
เล่น ใช้หมวย ขอเล่นหน่อย อ้าวของเพื่อนฉันเจ้าอ้วนไม่รู้เรื่อง
ออกไข่ด้วยให้ออกไข่
อะไรอะฉันเก็บของ
นี่นะออกไข่ออกไข่
ต้องมาจาก
น่ารักนะ วัวเอ้ยควาย Buffalo ช้าง elephant
ลุงสิงดูใจหาของน้ำหมวยสิ
Cow
ลุงสิงดูใจหาของลุงหมวยสิ
โอเค สวยมาก
ดูชายหาดของหมวยเล็กแค่จิ๋วเดียวเอง
โอเค bye bye บาย